สมาชิก3 นาทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
โอเค ครับ
Speaker ไม่ไปเดี๋ยวผมกดให้
ไม่ไปอ่ะ โอเคสวัสดีครับ ฮัลโหลได้ยินไหม ไม่ได้ยิน ฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับสวัสดีครับ ก็ผมโน้ตนะครับ Renovate บ้านและคอนโดขายวันนี้ก็จะมาให้สาระความรู้ดีๆนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะคุยกันหัวข้อที่เรื่อง พลังแห่ง Power Team นะครับ ก็ในที่นี้นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ Power Team ของตัวเองเรียบร้อยแล้วมีใครที่ยังไม่มี Power Team บ้างไหมครับ โอเคถ้ามีใครที่ยังไม่มี Power Team นะครับติดต่อคุณฤทธิ์ The Ghost ได้เลยนะครับยินดี support เพื่อนๆทุกคนนะครับ สิ่งแรกนะครับเรารู้หรือไม่นะครับ ว่า จาก ไปเลยครับ การสำรวจของ BNI นะครับพบว่า 67% นะครับของ Referral เนี่ย มาจากเพื่อนๆใน Power Team ขณะที่ 33% เนี่ยของ Referral เนี่ยได้มาจากสมาชิกใน Chapter คนอื่นๆนะครับ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลก็เพราะว่า Power Team อะครับคือทีมที่เราสนับสนุน ลูกค้าให้แก่กันหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นทีมที่เรามีกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกันนะครับและการที่เราจะทำให้ Power Team เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดก็เลยจำเป็นจะต้องมีการประชุมมี agenda ที่ชัดเจน ซึ่งใน agenda ของการทำ meeting นะครับของ Power Team ก็แบ่งเป็น5 step ด้วยกันนะครับ โดย step แรกนะครับ step เนี้ยจะ run โดยหัวหน้าของ Power Team นะครับแล้วเราก็จะมีการคุยนะครับตกลงเรื่องของ commitment ร่วมกัน ว่าเราจะประชุมกันยังไงประชุมเมื่อไหร่ประชุมพร้อมกันนะครับแล้วก็มีการ recap เรื่องของ goal เป้าหมาย แล้วก็ progress นะครับในทุกอาทิตย์ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะใช้เวลาแค่2นาทีเท่านั้นนะครับ step ถัดมานะครับก็จะเป็นการอัปเดตของสมาชิกทุกคนใน Power Team นะครับโดย part แรกเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตว่าในสัปดาห์ที่แล้วเรามีการ one to one กับใครมาบ้างนะครับและแนะนำเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยพยายาม one to one กับเพื่อนใน Power Team นะครับให้ได้อย่างน้อย1คนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือเรา one to one กับเพื่อนนอก Power Team ได้นะครับ ถัดมาก็คือการอัปเดตเรื่องของ lead นะครับว่า lead ในที่เราให้กันไปเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น ref ได้หรือเปล่านะครับถ้าหาก lead เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น ref ได้นะครับก็แสดงว่าเราเนี่ยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับเพื่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเราให้ lead ไปเนาะแล้วเราไม่ได้มีการติดตามเลยสุดท้าย lead ก็จะเป็น lead ไปตลอดกาลนะครับ Ref สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ref เรามีการช่วยอัปเดตติดตามความคืบหน้าอย่างไงบ้าง และ ref ที่เราให้เพื่อนๆไปครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นยอด thank ทางธุรกิจได้หรือเปล่า นะครับซึ่งใน part นี้นอกจากที่เราจะอัปเดตแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นการเตือนสมาชิกเองด้วยนะครับว่าเราจะไม่ลืมแล้วก็ไม่ตกหล่นในการคีย์ข้อมูลพวกนี้เข้าในระบบของ BNI Connect นะครับ ถัดมานะครับก็จะอัปเดตว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราไปเจอใครมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้า เพื่อนซัพพลายเออร์หรือนักลงทุน และในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปเจอใครบ้างนะครับหรือถ้ามีโอกาสมีงานมีดีลมีโปรเจกต์นะครับที่น่าสนใจเราสามารถที่จะเอาเข้ามาคุยใน Power Team เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเสนอเรื่องของสินค้าและบริการได้ หรือเอาง่ายๆคือในหัวข้อนี้ก็คือถ้าสัปดาห์ที่แล้วเราไปเจอใครสัปดาห์ ที่จะถึงเนี่ยเราจะไปพบใครนะครับอย่าลืมยืดอกพกเพื่อนไปด้วยนะครับเพื่อนจะได้ไม่เหงาเราจะได้ไม่เหงานะครับแล้วก็มันจะเป็นการเพิ่มนะครับโอกาสทางธุรกิจให้กับพวกเพื่อนๆของเราได้อีกนะครับ สุดท้ายใน step ที่ 3 4 5 นะครับเดี๋ยว NEC จะมาอัปเดตให้อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ก่อนจบนะครับก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ใครที่ยังไม่ได้อบรม MSP นะครับก็จะมีสำหรับเดือนนี้มีวันที่ 21 นะครับมกราแล้วก็เดือนหน้ามีวันที่ 11 กุมภานะครับส่วน Advanced NLP เดือนนี้เต็มแล้วนะครับรออีกทีเดือนหน้านะครับวันที่ 11 กุมภาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม NEC ของเราด้วยค่ะ